อรุณสวัสดิ์แฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ Blues Today มาแล้วครับเช้านี้เรามาอัปเดตข่าวสารของเชลซีกันหน่อยนะฮะว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรกันบ้างนะครับช่วงนี้ตลาดซื้อขายค่อนข้างจะเข้มข้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวฟุตบอลยูโรรอบ8ทีมสุดท้ายเนี่ยจะกลับมาลงเตะกันในค่ำคืนนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูว่านะฮะทีมอย่างอังกฤษครับที่ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยจะทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้หรือเปล่าแต่มาว่ากันเรื่องของเราหน่อยครับ เชลซีกับการเสริมทัพเดี๋ยวมีข่าวอะไรก็ติดตามทั้งหมดได้ในคลิปนี้นะครับซึ่งก่อนอื่นเลยครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็พิงค์เลมอนโซดาครับมีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับใครที่อยากจะสดชื่นตลอดในการดูฟุตบอลยูโรหรือว่าเดินทางไปที่ไหนนะครับก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ติดตามคอนเทนต์อื่นๆนะครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องเพียงแค่ donate ส่งเป็น Super Thanks ก็ได้นะครับ ไปว่าถึงข่าวมีอะไรกันบ้างนะครับก็มีรายงานครับบอกว่าเวสลีย์โฟฟาน่าแล้วก็โรเมโอลาเวียครับอยู่ในจุดที่พร้อมกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วนะครับหลังจาก ได้มีการเข้ารายงานตัวเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันในช่วง pre-season นะครับอันนี้เป็นรายงานจากทาง Daily Mail นะครับ ขณะเดียวกันนะครับก็ มีรายงานอย่างเป็นทางการว่าสโมสรเชลซีได้ประกาศ ในทางการวันนี้ครับว่านิวบาร์สครับผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาเยาวชนและก็ปฏิบัติการฟุตบอลเนี่ยได้ตัดสินใจ เรียกว่า อำลาตำแหน่งนะครับหลังจากทำงานร่วมกับสโมสรมายาวนานถึง30 ปีนะครับโอ้โหอยู่กับ30 ปีแล้วก็สุดท้ายอำลาทีมไปแล้วนะครับ ขณะเดียวกันครับก็มีรายงานว่านิวคาสเซิลเนี่ยกำลังเดินหน้าเพื่อคว้าตัวนิวบาร์สและก็จิมเฟรเซอร์อดีตผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคพัฒนาเยาวชน และหัวหน้าฝ่ายพัฒนาเยาวชนของเชลซีเนี่ยหลังจากมีการแยกทางกับต้นสังกัดเก่าเมื่อคืนที่ผ่านมา ขณะเดียวกันครับก็มีรายงานว่ามาเซโล ลิเบโรครับทีมนวดหรือทีมกายภาพเนี่ยของเชลซีเนี่ยก็ได้เข้าร่วมกับทีมอาร์เซนอลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนฝั่งของเลียมทูมี่ครับนักข่าวชื่อดังจากเดียเลติกบอกว่าคงมีประมาณ106ล้านเหตุผลนะฮะ ให้มั่นใจได้เลยว่าเอ็นโซ่ เฟอร์นันเดสเนี่ยจะได้เป็นตัวเลือกแรกในแผงกองกลางเว้นเสียแต่ว่าฟอร์มของเขาเนี่ยหลุดไปเลยนะครับคือพูดว่าการันตีแหละว่าดูทรงแล้วได้เป็นตัวหลักแน่ๆนะฮะ ขณะเดียวกันครับเลียมทูมี่ก็บอกว่าอันตรายอย่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับคีแนนดูสบิรีฮอลในตำแหน่ง11ตัวจริงของมาเรสกา อาจจะมาจากคนที่ไม่คาดคิดซึ่ง ก็คือนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรเมื่อฤดูกาลที่แล้วอย่างโคพาเมอร์ นะฮะคือพูดง่ายว่าโคพาเมอร์นี่ถ้าเกิดฟอร์มไม่ดีหลุดๆนี่ คีแนนดูสบิรีฮอลอาจจะเป็นคนที่หลายคนคิดว่าดูบิรีฮอลจะมาแทนกัลลาเกอร์เขาอาจจะมองว่า โคพาเมอร์อาจจะฟอร์มหลุดก็เนี่ยระวังดูบิรีฮอลไว้ให้ดีนะครับแต่ก็ดีแหละให้แกพักบ้างนะโคพาเมอร์นะครับขณะเดียวกันเลียมทูมี่ก็บอกว่าเชลซีเนี่ยมองกัลลาเกอร์เป็นผู้เล่นสไตล์เกมรับและเล่น box to box มากกว่าดูสบิรีฮอลครับและยังไม่สามารถตัดโอกาสที่เชลซีจะขยายสัญญานักเตะขณะที่สัญญาเนี่ยจะหมดในช่วงซัมเมอร์หน้านะครับ ขณะเดียวกันก็มีรายงานบอกว่า 5 อันดับเสื้อนักเตะเชลซีที่ขายดีที่สุดในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับอันดับ1เนี่ยเอนโซ่ครับขายดีสุดครับอันดับ2เป็นรีซเจมอันดับ3ติอาโก้ ซิลวาครับอันดับ4โคพาเมอร์แล้วก็อันดับ5เป็นมิคาโลมูดริกนะครับ ขณะเดียวกันฟาบิโซโรมาโน่ก็รายงานบอกว่าคริสโตเฟอร์วีเวลครับอดีตผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของเชลซีเนี่ยเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสัญญาระยะสั้น ส่วนข่าวอื่นที่น่าสนใจนะครับก็มีรายงานจากสื่ออาร์เจนตินาบอกว่าอารอนอัลเซมิโนเนี่ยจะย้ายไปเชลซีครับโดยจะจ่ายค่าตัวจำนวน18ล้านดอลลาร์และ add-on อีก4ล้านดอลลาร์ให้กับโบคาจูเนียร์นักเตะจะเซ็นสัญญากัน6ปีกับเชลซีครับและนักเตะเนี่ยจะกลับไปยังโบคาแบบยืมตัวจนถึงเดือนธันวาคมจากนั้นก็จะกลับมายังสโมสร ขณะที่ดีลของ ริคาโดคาลาฟิออรี่นะครับอัปเดตเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาโรมาโน่รายงานบอกว่าหลังจากคาลาฟิออรี่เนี่ยได้ให้ไฟเขียวในการย้ายทีมแล้วก็เรื่องของสัญญาอาร์เซนอลได้ทำการติดต่อไปหาโบโลญญาโดยตรงครับการพูดคุยระหว่างทั้งสองสโมสรเนี่ยได้เริ่มขึ้นแล้วไม่มีปัญหาในเรื่องของสัญญาครับของคาลาฟิออรี่ขึ้นอยู่กับสโมสรแล้วในตอนนี้ อาร์เซนอลเป็นผู้นำในดีลนี้ครับยังคงไม่มีการยื่นข้อเสนอจากทางเชลซีนะครับ ขณะที่เบนจาคอบครับรายงานข่าวสุดช็อกเหมือนกันนะฮะ ก็ฟังหูไว้หูแล้วกันครับบอกว่าคารุมิโตมะครับปีกทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบจากคนในสโมสรของเชลซีนะครับ นอกจากนี้เบนจาคอบก็บอกว่าเชลซีจับตาดูมิลอสเคอร์เคสครับแบ็กซ้ายของบอร์นมัธและจาเรลฮาโต้ครับแบ็กดาวรุ่งของอาแจ็กซ์สำหรับบทบาทกองหลังทางด้านซ้ายนะครับจาเรลฮาโต้นี่ถ้าใครติดตามเล่นฟุตบอลเมเนเจอร์จะรู้ว่าเขานี่เก่งมากนะฮะ ขณะเดียวกันนะครับเมื่อวานนี้ดีลใหญ่ก็มีแม็กซิมิเลียนคิวแมนย้ายไปเวสต์แฮมเป็น here we go แล้วนะครับมีการบรรลุข้อตกลงกันระหว่าง2สโมสรครับก็อยู่ที่ประมาณ40ล้านปอนด์หลังจากวูฟแฮมตันเนี่ยยอมรับข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาในวันนี้นะครับการตรวจร่างกายก็พร้อมแล้วนะครับคิวแมนกับการเป็นนักเตะใหม่ของเวสต์แฮมก็ทุกอย่างเป็นไปตามแผนครับโลเปเตกีเนี่ยต้องการแล้วก็เป็นเป้าหมายของเขาด้วยซึ่งโลเปเตกีก็เคยทำวูฟแล้วก็รู้จักแม็กซิมิเลียนคิวแมนเป็นอย่างดีนะครับ ส่วนข่าวอื่นๆเนี่ยเท่าที่ผมเข้าไปเช็คนะฮะตอนนี้ตลาดซื้อขายนะครับ อย่างของเชลซีเนี่ย ก็มีรายงานอย่างในจิโรกาดิมาซิโอก็บอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยใกล้ปิดดีลกับคาลาฟิออรี่โดยที่เชลซีเปเชเลเวอร์คูเซนเนี่ย นะฮะก็ดูแล้วอาจจะไม่ได้ขยับมากมายนะฮะสำหรับในดีลของคาลาฟิออรี่นะครับเมื่อวานนี้เรารายงานไปแล้วว่าคาลาฟิออรี่เนี่ย อาร์เซนอลมีโอกาสได้มากกว่าเชลซีเพราะอาร์เซนอลเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับโบโลญญาตั้งแต่ดีลของโทมิยาสึแล้วนะครับ ดูแล้วอาร์เซนอลใกล้กว่า นะแล้วก็เชลซีเปเชเลเวอร์เนี่ย จากสกายสปอร์ตอิตาเลียดูเหมือนว่าจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็ดูแล้วข่าว อาจจะไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับกลายเป็นประเด็นของคาลาฟิออรี่เนี่ยเป็นประเด็นใหญ่ นะฮะ ส่วนข่าวอื่นๆนะครับก็มี รายงานว่ามิชชี่บาชูยี่เนี่ยจะสวมเสื้อหมายเลข 44 ลงเล่นให้กับทีมกาลาตาสรายนะครับก็เหมือนย้ายข้ามฟากเลยนะฮะจากเบซิกตัสไปกาลาตาสราย นอกจากนี้ครับก็มีรายงานจาก ฟุตเบอร์คาโต้ครับบอกว่ามักเซยเนี่ยกำลังต้องการที่จะเซ็นสัญญากับเมมฟิสเตปายครับแต่การย้ายทีมไม่น่าจะเกิดขึ้นด้วยเหตุผลหลายประการ นะฮะนอกจากนี้ก็มีข่าวว่ายูเวนตุสเนี่ยอาจจะพิจารณาที่จะขายเฟเดริโกเคียซ่าออกจากทีมครับอันนี้เป็นรายงานจาก ทางฟาบิซิโอโรมาโน่นะครับ ที่เหลือเนี่ยนะครับข่าวเชลซีนี่ยังไม่ค่อยมีอะไรเข้ามาเพิ่มเติมในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็จะมี การประกาศอย่างเป็นทางการของสโมสรเกี่ยวกับทางนิวบาร์สนะครับที่อยู่กับทีมมายาวนานกว่า30 ปีนะครับก็สุดท้ายแล้วต้องแยกย้ายกันไปถ้าสังเกตดีๆ คนที่เคยอยู่กับทีมเชลซีนานๆเก่าๆ จริงๆไปกันหลายคนแล้วนะครับก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ เขาอาจจะถึง ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนถ่ายนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เชลซีก็เสียบุคลากรดีๆออกจากทีมไปค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ นี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับตลาดซื้อขายจะยังดูนิ่งๆไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตก็ติดตามได้ทาง Facebook ของปาล์ม3บาท5บาทนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ